พีททองเจือตอบแล้วดราม่าหมางใจตระกูลหมื่นล้านลูกผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามองเป็นอย่างมากเมื่อน้องมีย่าพิชชาลูกสาวของพีททองเจือเปิดตัวคบกับน้องอาชิอาชิรวัตรลูกชายของแม่โบชยาดาและพ่อฟลุ๊กเกิกพลโดยทั้งคู่ถูกโฟกัสหนักมากกระทั่งจู่ๆมีข่าวเลิกราและตามมาด้วยกระแสดราม่ามากมายรุนแรงขณะที่ว่าผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวทะเลาะกันล่าสุดพีททองเจือได้จัดงานเปิดตัวซิงเกิลแรกของลูกสาวคนโตอย่างน้องเซย่านิชดาทองเจือโดยก่อนหน้าที่งานจะเริ่มพีทได้เปิดใจถึงเรื่องการเลี้ยงลูกยังไงให้รับมือกับดราม่าต่างๆและเลยถือโอกาสให้เจ้าตัวได้เคลียร์ถึงประเด็นผู้ใหญ่ทะเลาะกันจริงไหมเรื่องข่าวที่ผ่านมาให้กำลังใจลูกยังไงผมบอกตั้งแต่แรกๆแล้วว่าถ้าเลือกได้เราจะไม่ให้ลูกเข้ามาในวงการบันเทิงเพราะเราทำมานานรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็เห็นเพื่อนๆที่ไปเป็นนักธุรกิจหรือนักวิชาการเฉพาะทางและเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันเราก็เลยมีความหวังว่าลูกจะทำได้เหมือนเพื่อนๆเราไม่ต้องมาเหนื่อยแบบเราแต่ปรากฏว่าเขาชอบและเขาก็ทำได้ดีและมีแฟนๆตอบรับและติดตามด้วยพอเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่เปลี่ยนความคิดเขาแต่ผมจะบอกเขาเลยว่าในการทำงานตรงนี้ในแพ็กเกจของความเป็นดารานักแสดงเราจะต้องเป็นจุดสนใจของทุกๆคนและเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรเช่นเราจะอยู่กับพี่ๆนักข่าวยังไงเราจะอยู่กับข่าวที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรข่าวจริงข่าวเท็จข่าวที่เกิดขึ้นมาเองโดยที่เราอาจจะโดนมาเป็นประเด็นหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมใช้คำว่ามันเป็นหนึ่งในแพ็กเกจถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รับได้และไม่ได้เอามาแบกไว้ในความคิดและรู้จักจัดการกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาถ้าบริหารจัดการได้ก็อยู่ได้แต่ถ้าเราเห็นข่าวจากนักแสดงหลายๆครั้งว่าเครียดนู่นเครียดนี่ซึ่งจริงๆแล้วการเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงมันก็มีหลายๆจุดที่น่าสนใจนะมันเป็นเหมือนเงาของเรา แต่ถ้าเรามีอีโก้เยอะแล้วจับทุกอย่างมารวมกันชีวิตมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆถ้าอะไรดีก็เก็บไว้แต่ถ้าอะไรไม่ดีก็ลบทิ้งไปเพราะชีวิตเรายังมีอะไรต้องทำอีกเยอะครับโดยเฉพาะที่บ้านเราไม่ได้มานั่งรองานแค่กิจกรรมของน้องทั้งเรียนทั้งใดๆก็เยอะมากแล้วคำวิจารณ์ต่างๆที่เข้ามาคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นไม่ใช่เรื่องผิดและไม่ใช่เรื่องถูกมันเป็นส่วนหนึ่งของโซเชียลแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันมีคอนเทนต์เดียวกันที่มีคนชมแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบไม่ถูกใจเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันย้อนแย้งในตัวของมันเองน้องมิย่าเครียดไหมน้องไม่เครียดผมบอกน้องเสมอตั้งแต่เด็กว่าข่าวผมสมัยก่อนหนักกว่านี้เยอะหน้าหนึ่งได้ลงตลอดก็ให้เขาทำความเข้าใจพี่ๆนักข่าวเป็นสิ่งสำคัญพอข่าวออกไปแล้วสิ่งที่เรา control ไม่ได้คือความคิดของคนถ้าเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าเราทำผิดและเกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ต้องได้รับการลงโทษจากกฎหมาย หรือถ้าเราทำให้คนไม่พอใจเป็นการส่วนตัว และรู้จักเขาเป็นการส่วนตัว ก็ควรต้องคุยกัน แต่สำหรับคนอื่นที่เราไม่รู้จักเขา หรือเขาไม่รู้จักเราจริงๆ เขาไม่พอใจเรา หรือเราไม่ชอบเขา อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของเรา กลายเป็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน จริงๆการทะเลาะกัน ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นพ่อ ถ้ามีปัญหาก็มาเคลียร์กัน แต่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่เห็นว่าเขาจะโทรมาคุยอะไรกับผม ซึ่งคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นคนตรงๆ หมายถึงคนรอบๆข้าง ผมถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกัน แต่ถ้าไม่คุยก็แสดงว่าไม่มีปัญหา หรือว่าถ้ามีปัญหาแล้วไม่พอใจกัน จะทะเลาะกัน จะตะลุมบอลกัน อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่ถ้าหากต่างคนต่างอยู่ก็ตามนั้น